สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพบกับการ unbox ผลิตภัณฑ์ตัวใหม่จากทาง Samsung นะครับ เป็น Galaxy S6 Edge นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูตัวกล่องกันก่อนนะครับ ด้านหน้าตัวดีไซน์ของตัวกล่องนะครับ จะมีการเปลี่ยนแปลงกันจากตัว เอส ห้า นะครับ ตัวกล่องจะเปลี่ยนเป็นสีเทานะครับ จาก เอส ห้า ที่เป็นแบบ กล่องคล้ายๆกล่องรีไซเคิลสีน้ำตาลนะครับผม ด้านหน้าจะมีการเขียนว่าเป็นหน่วยความจำสามสิบสองกิกนะครับตัวนี้เราจะได้มันเป็นตัวสี Black Sapphire นะครับ หรือจะเป็นสีดำนั่นเองนะครับ โค้ดของตัวนี้จะเป็นรุ่น เอส เอ็ม จี เก้าสองห้า เอฟ นะครับ อันนี้จะเป็นสเปคเบื้องต้นนะครับ เกี่ยวกับตัว เอส หก Edge รับ สี่ จี นะครับ เป็น ซี พี ยู แบบ Octa Core นะครับ หน้าจอ Quad เอช ดี ห้าจุดหนึ่ง Super AMOLED นะครับ กล้องหลัง สิบหก ล้าน กล้องหน้า ห้า ล้านนะครับ หน่วยความหน่วยความจำภายใน สามสิบสอง กิกอย่างที่บอกไปนะครับ ระบบ Wireless Charging นะครับอ่าเดี๋ยวเราจะมาดูอุปกรณ์ภายในภายในกล่องกันนะครับ อ่าเราจะดูกันนะครับ พอเราเปิดมาเราก็จะเจอเจ้า Galaxy S6 Edge รอเราอยู่ในกล่องนะครับ เดี๋ยวเราจะดูข้างในกันก่อน อุปกรณ์มาตรฐานในกล่องนะครับ ก็จะมี อะแดปเตอร์นะครับ สาย ยู เอส บี แล้วก็หูฟัง แบบ in-ear นะครับ อ่ะ ปึ๊บ อ่ะเดี๋ยวทีนี้เราจะมาดูที่ตัวเครื่องกันบ้าง ตัวเครื่องนะครับ จะเป็นลักษณะที่แบบเป็น gloss ทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับ ตรงนี้ ปุ่มโฮมยังมีเหมือนเดิมนะครับ จุดพิเศษของเขาก็คือหน้าจอที่มีลักษณะโค้งนะครับ ทั้งสองด้าน หรือจะเป็นแบบที่เขาเรียกว่า Dual Edge นะครับ ด้านนี้นะครับ แล้วก็ด้านนี้ นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูรอบๆตัวเครื่องกันก่อน ด้านล่างนะครับ รอบนี้แจ็ค สามจุดห้า มิลจะย้ายอยู่ด้านล่างนะครับ ตรงนี้ พอร์ต ไมโคร ยู เอส บี นะครับ ช่อง ลำโพงนะครับ ด้านข้างจะเป็นปุ่ม power สำหรับเปิดปิดเครื่องนะครับ ปุ่ม volume up volume down นะครับ ด้านบนจะเป็นสล็อตสำหรับใส่ซิมการ์ดนะครับ ซึ่งรุ่นนี้รองรับชนิดซิมแบบนาโนซิมนะครับ ด้านหลังจะมาพร้อมกล้องความละเอียด สิบหก ล้าน พร้อมไฟแฟลชนะครับ ซึ่งกล้องตัวนี้นะครับ จะนูนขึ้นมาจากตัวบอดี้ เล็กน้อยนะครับ ส่วนกล้องหน้าความละเอียดอยู่ที่ ห้า ล้านนะครับ จุดพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวนี้ ใช้ใช้กระจกแบบ Gorilla Glass โฟร์ นะครับ ทั้งด้านหน้านะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับ ซึ่งมีความทนทานมากกว่าตัว Gorilla Glass ทรี ขึ้นไปอีกนะครับ แต่ข้อเสียของเขาก็คือด้วยความเป็น ผิวแบบ gloss หรือแบบเงานะครับ จะทำให้มีรอยนิ้วมือง่ายนิดหนึ่งนะครับ ตรงนี้